วันนี้ที่มาต้อนรับในนามของเจ้าของพื้นที่แล้วก็จิตอาสาสร้างสันติสุข
បាត់បង់ជីវិត អាយុជីវិត និងទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋ រួម
ชายแดนทหาร ท่านเจ้ากรมยุทธศึกษา กรมยุทธบริการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ท่านผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารกัมพูชาประจำกรุงเทพมหานคร เป็นเรื่องที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญในทุกระดับ ทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติ อาทิเช่น
កិច្ចសហប្រតិបត្តិការកងភូមិថៃនិងកងភូមិកម្ពុជា
ช่วยเหลือในสถานการณ์ภัยพิบัติ การป้องกันอันตรายในด้านต่างๆ การบรรเทาและปฏิบัติการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน
คุณไทยปณิเหรอ ជាដំបូងគឺសូមអរគុណចំពោះ slide បាទចំពោះរបាយការណ៍បាទរបាយការណ៍ល្អបាទសូមអរគុណ
រវាងប្រទេសថៃនិងកម្ពុជា ជាបញ្ហាដែលប្រទេសទាំងពីរយកចិត្តទុក
ទៅវិញទៅមកដើម្បីយកទៅបំពេញបន្ថែមនៅចំណុចខ្វះខាត
ដែលនៅជាប់តាមព្រំដែន ដោយមិនបានខ្វល់អំពីការរំលោភបំពានលើ
แรกนะครับตรงนี้คือ Land Locator แล้วก็หรือเครื่องค้นหาด้วยเรดาร์
ឧបករណ៍ទីមួយគឺជាឧបករណ៍សម្រាប់ស្វែងរកដោយយើងប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធរេដាជាកូន
แล้วមានមានសៀវភៅរបស់យើងខ្លះអាចសុំយកទៅបានខ្លះ
ค่ะจะขออนุญาตขอขอขอตัวอย่างเป็นหนังสือนะคะ
បាទ
มีก๊อปปี้
มี copy ហ៎
มีครับ
ឲ្យឲ្យជួយជួយឲ្យ
ช่วย
อืม
ทิ้งของที่ไม่จำเป็นหนีไปซ่อน อ่ะ นักเรียนปิดประตูก่อน หาหาเก้าอี้มากันหาเก้าอี้มากัน
ผิดไหม
นี่พี่แอนครับ ช่วยช่วยหน่อยค่ะผู้ร้ายกำลังเข้ามาค่ะช่วยพวกเราด้วยนะคะ เรามีเด็กๆเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพวกเราเห็นว่าดูดูข้อผิดพลาดของเพื่อนนะเราลงไปแล้วครูตำหนิพวกเราแล้วแล้วดูข้อผิดพลาดของเพื่อน ยกสูงสูงยกไม้พายสูงสูงโน้มตัวไปข้างหน้า มันจะได้ส่งไปแรงๆโน้มตัวไปข้างหน้า ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลยข้อผิดพลาดเพื่อน อ่าเวลาเลี้ยวเราต้องลาพายนะครับลาพายนะต้องมีคนสั่งการนะต้องมีคนสั่งการด้วย เบี้ยวแล้วไปไหนอ่ะ โอ้ยเบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้วอ้าวทำไงทำไง